SpaceX Dragon ทู เป็นยานอวกาศที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งพัฒนาและผลิตโดยบริษัท SpaceX ผู้ผลิตด้านการบินและอวกาศของสหรัฐ SpaceX Dragon ทู มีอยู่ สอง รูปแบบได้แก่ Crew Dragon เป็นแคปซูลอวกาศที่สามารถส่งนักบินอวกาศได้ถึง เจ็ด คน และ Cargo Dragon ซึ่งปรับปรุงแทนยานอวกาศ Dragon เดิม ยานอวกาศปล่อยตัวบนยอดจรวด Falcon ไนน์ Block ห้า และกลับสู่โลกด้วยการนำเครื่องลงแท่นในมหาสมุทร Crew Dragon นั้นมีการติดตั้งระบบการปล่อยจรวดแบบบูรณาการ ที่สามารถที่จะเร่งยานพาหนะให้ห่างจากจรวดในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน โดยใช้ชุด Thruster Pod ติดตั้งที่ด้านข้างทั้ง สี่ ด้าน พร้อมกับเครื่องยนต์ Super Draco สอง เครื่องต่อชุด ยานอวกาศมีแผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่ออกแบบมาใหม่ และมีสายแม่พิมพ์ด้านนอกที่สามารถปรับเปลี่ยนเมื่อเทียบกับตัว Dragon เดิม แล้วก็มีคอมพิวเตอร์สำหรับการบิน มีระบบการบินใหม่ ในเดือนมีนาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ยานอวกาศ Dragon ทู จำนวน สี่ ลำนั้นได้ถูกผลิตขึ้น SpaceX Raptor เป็นเครื่องยนต์จรวดที่ใช้เชื้อเพลิงแบบมีเทนแบบ Full Flow ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ผลิตโดยบริษัท SpaceX เครื่องยนต์ขับเคลื่อนด้วยการแช่แข็งมีเทนเหลวและออกซิเจนเหลว แทนที่จะเป็นน้ำมันก๊าซกับออกซิเจนเหลว ที่ใช้ในเครื่องยนต์แบบจรวด Merlin และ Kestrel รุ่นก่อนของ SpaceX แนวคิดของตัว SpaceX Raptor ก็คือการใช้ไฮโดรเจนเหลวแทนเชื้อเพลิงมากกว่ามีเทน เครื่องยนต์ Raptor มีแรงขับมากกว่า สอง เท่าของเครื่องยนต์ Merlin หนึ่ง ดี ที่ขับเคลื่อนยานปล่อยตัว Falcon เก้า ในปัจจุบัน Raptor จะถูกใช้ใน สอง ขั้นตอน สู่วงโคจรในระบบยานที่มีน้ำหนักมากเป็นพิเศษของยาน Starship ตัวเครื่องยนต์ Raptor ได้รับการออกแบบมาเพื่อแทนที่ยานอวกาศ SpaceX ที่มีอยู่ทั้งหมดรวมถึง Falcon เก้า และจรวด Falcon Heavy รวมทั้ง SpaceX Dragon ทู คาดว่าเครื่องยนต์ Raptor จะถูกใช้ตลาดของการขนส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรของโลก รวมทั้งการสำรวจและการตั้งอาณานิคมของดาวอังคารในที่สุด เครื่องยนต์ Raptor เริ่มทำการทดสอบการบินบนเครื่องต้นแบบ Starhopper ในเดือนกรกฎาคมคริสตศักราช สองพันสิบเก้า และกลายเป็นเครื่องยนต์จรวดสันดาปแบบเต็มขั้นตอนในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบ Raptor ยังสร้างแรงดันในห้องเผาไหม้สูงสุดเท่าที่เคยมีมา โดยเครื่องยนต์จรวดใช้งานได้ที่ สามร้อยสามสิบ บาร์ หรือ สามหมื่นสามพัน กิโลปาสคาล ซึ่งสูงกว่าสถิติที่เครื่องยนต์จรวด อาร์ ดี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ทำไว้ที่ สามร้อย บาร์ หรือ สามหมื่น กิโลปาสคาล